สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเราในช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้มีควานน้อยร้อยลีลา นั่นก็คือควานแชมป์ของเรานะครับ น้ำหนักสิบเจ็ดนะครับ อยู่ปสี่แล้ว
บ่แม่น
อืมไม่แม่นก็ว่า
บ่แม่นเนาะ
อุ้ยฝูงอะไรเนี่ยข้างหน้า ดูทองเพชรนะครับ
กลัวหรือเปล่าครับ
ผมปาปริญญาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ข้างหน้าครับไปข้างหน้า
ปริญญา
วันนี้ฝึกทองเพชรไปด้วยครับ ฝึกขี่นะครับผม
คนไหนเอ้ย
ก็ให้ทองเพชรได้เดินเล่นออกกำลังกายนะครับวันนี้สบายสบายวันนี้ เราว่าจะไปเล่นกับพี่บัวบานแต่พี่บัวบานไม่ว่างครับวันนี้ เอาเป็นไรครับ
เฮ้ยรถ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 จอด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 
เอาเฮ้ย
รถครับรถ รถมานะครับ ดูครับ ทองเลดดี้ไม่หนักหรอกครับผมรับน้ำหนักพอไหวครับ เออ บรรยากาศเย็นๆนะครับช่วงนี้ นี่ครับผม
ได้ทำไมจะไม่ได้ครับ
ไปเข้าไปเข้าไป
เดินไปเรื่อยแม่ไปเรื่อยมา
เชียงมันนะครับเชียงมัน
มาสวัสดีเนี่ยสิฝากช่องไหนมาพี่
อ่ะสวัสดีเลย
สิฝากช่องน้ำเนื้อว่าเท่าไหนไหม สวัสดีค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ฝากช่องพังน้องขวัญแฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมช่อง ช่องอะไรบ้างครับช่อง
พังลัคกี้แฟมิลี่ครับผม
ลักกี้บ่
ครับผม
ลักกี้นะครับผม
ลัคกี้แฟมิลี่นะครับสาวยางรถครับผม
สาวยางรถ
ครับผม
โอ้โหก็อย่าลืมนะครับสาวยางรถวันนี้ผ่านมาก็อย่าแวะช่อง
ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากพังลัคกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับแม่แม่เอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านครับผมครับผมหา
ก็อย่าลืมเด้อ
ครับผม
ช่องอะไรนะ
พังลัคกี้แฟมิลี่ครับ
ลัคกี้แฟมิลี่ครับผมแม่แม่เอฟ
ครับผม
ซี นะครับผมช้างตกงานบ่
ช้างตกงานครับผมช้างตกงานครับจากมาจากภูเก็ตนะครับผม
ช้างตกงานนะครับเห็นใจแม่ ครับผมจากภูเก็ตด้วย
แล้วก็
แล้วแล้วก็อย่าลืมช่องพ่อพันธุ์ด้วยนะครับ
ขอพันด้วยนะครับ
ช่องพ่อพันธุ์บ่มีด้วยบ่ช่องพ่อพันธุ์นี่
แล้วน้องขวัญเอ้ยแน่ฝากไปแน่น้องขวัญ
ครับก็อย่าลืมน้องขวัญนะครับน้องขวัญด้วยน้องขวัญตกงานนะครับ
มาจากพัทยา
ฮะเดินไปแล้วก็ผ่าน หลายช่องนะครับช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
คนเดาจากข้างหน้าเนาะ ดูทองเพชรเดินนะดูทองเพชรเดินเฮ้ยอึ๊บเฮ้ย
คนอะไรเยอะแยะ
โอ้โห ตดอีกแล้วครับผม
คนอะไรเยอะแยะ ไอ้ซ่าซ่าซ่า โอ้ เยอะมากครับ
คนไหนครับ
ทำอะไรกันครับ เฮ้ยสมองก็ทำอะไรวะ เฮ้ยทางกัน ตาตาไปเลยกัน
โอ้ย เห็นว่าสากย่อยบ่
ครับผม โอ้พอดีเลยเดี๋ยวกินน้ำเลยทีนี้
โอ้ยว่าไปสร้างเฮ็ดแล้ว
ฮะ ฮะ ยังยังยังกำลังตึง
ขี่อะไรไทยแม่มาขี่ยัง
แมน มันสิกระโดดกระโดดใส่คนอื่นก่อนแล้วมันสิกระโดดใส่เจ้าของ
ครับ
อ๋อถึงเวลาแล้วครับวันนี้มีงานอะไรนะครับเราก็มามั่วเลยครับนี่
มา
เออสมวนดูดิ ไอ้เงาตัว
ต่อนะครับเดินต่อ
ช้างอะไรมา ดูดูช้าง
ช้างอะไรมาครับเนี่ย
ช้างแต่งตัวแปลกๆนะครับแต่งตัวสวยมากเลยครับ เดี๋ยวทองเพชรเราต้องเข้าไปทักทายหน่อยนะครับ
เงียบ
โอ้ยใจบอยล่มว่ะ มาจะขึ้นแล้วว่ะ ล่มไม่รู้หรือแกงล่มอยู่
โอ้เรามีเรื่องเนาะ ยังมีคนติดตามอยู่ตี เรามีเรื่องเนาะ
เอ้ยเบิ่งจนพอ
สวยมากเลย นี่น้องอะไรครับนี่
ครีมครับ
น้องครีมโอ้น้องครีมสวยมากน้องครีมน้องครีมอ่ะทักทายน้องครีมหน่อย
สวัสดีค่ะน้อย
โอ้โหสวยมากน้องครีมจะไปไหนครับน้องครีมเนี่ย
เสียงไหนลูกสวัสดีค่ะ
น้องครีมจะไปไหนครับ
ไปงานบ้านเป๊ปซี่นะครับ
อ๋องานเป๊ปซี่วันเกิดบ้านวันเกิดเป๊ปซี่
ไม่ใช่วันเกิดครับเป็นวันงาน
แม่อ๋อ
ครบรอบทำงาน ได้เข้า
อ๋อ
เออ
โครงการนะครับ
เลยเลี้ยงฉลอง
ครับ
ครับผมโอ้ช้างสวยนะครับเป็น วันนี้ผ่านมาเจอช้างสวยนะครับโอ้ย
รักน้องหน่อยรักน้องหน่อยรัก
รักน้องครับ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยให้จุ๊บหน่อย
น้องกลัวน้องกลัวไปก่อนครับเดินเล่นลืมนะครับน้องฝากช่องน้องครีมด้วยวันนี้เราฝากหลายช่องมานี่สามช่องสี่ช่องแล้วครับก็อย่าลืมแม่แม่
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เอฟ ซี นะครับไปติดตามช่องน้องครีมแฟมิลี่นะครับผม เป็นช่องน่ารักมากเลยครับดูชุดก็รู้
อ่ะ นี่นะ
<laughs> ไป เดินไปต่อนะครับ
เดินอ้อมไปใช่ไหมครับ
เดินไปเรื่อยๆครับ ก็ฝึกทองเพชรไปในตัวด้วย ก็จะได้เอ่อ จะได้รู้นะครับว่า
โอ้มืดตัว มืดมากครับมุมเมื่อกี้ครับ ได้แต่มุมข้างๆ เฮ้ยเฮ้ยวัววัว
มั่วมั่ว
งัวหัวน่ะเออ
นี่ครับผ่านหน้าบ้านต่างๆมานี่ครับอือหือสวยมาก มาเที่ยวได้นะครับผม ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ ไม่ได้ปิดใช่ไหมพ่อหอย
ไม่ได้ปิดนะครับเขาเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากแม่ เอฟ ซี นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ เพราะว่าเรามี เอ่อวัคซีนแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอ่อบ้านกันเลยนะครับผม
ครับผม
เดินผ่านมาเจอกับควานเจียวของเรา
ครับผม
อือหือเอารถมาส่งกล้วยซะด้วย
ครับผม คนเจียวมาครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับคนเจียวเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมคนเจียว
ครับผม
อาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ไม่ได้ลงจากรถ
ครับป้อนเลยครับป้อนเลย ให้หมดเลยครับให้หมดเลย
ให้อ่านายนายป้อนนะ
เออป้อนข้างบนนะแชมป์บี้ทีลันอ่ะ
เออ
<laughs>
ให้ให้เลยครับให้ให้หมดตีเลยครับ
วันนี้เราแวะให้ชม
เออโอเคครับผม
โอ้ยหลุดลูก
ด้วยนะคะ
ก็ตบไฟเนี่ย
หยอกเล่นนะครับผม
ขอบคุณมากคุณเจียว
ครับผม
จะไปส่งที่ไหนต่อครับ
โบบานครับ
ไปไปเรื่อยๆใช่ไหม
โบบานชื่นใจแล้วก็แก้วตาไปเรื่อยๆ
อ๋อขอบคุณมากนะครับคุณเจียวและเพื่อนอ๋อคุณโมด้วยครับคุณลุงโมเป็นไงบ้างครับ คุณลุงโม
ไม่ใช่โมพี่บ้าไม่ใช่โมพี่บ้าครับ
บ้าแล้วปีนี้ว่าได้เงินพอบาทบ้าเรือเตอ
<laughs> ไปครับโชคดีครับบ๊ายบาย
เอ้ย
ครับวันนี้ก็โชคหมานนะครับ
อาแชมป์ลงให้บนสูงนี่เอากล้วยเอ้ยลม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 
เออเกิดอันตราย บนสูง สูง
ได้รู้เรื่องกับเขาไหมนี่ต้องไป
เว้ยเว้ย
อ่ะบนสูงบนบนสูงบนสูงเออนั่นนั่นนั่น
เออนั่นแหละเอ้า
น้องแชมป์น้องแชมป์ให้นะครับ
เฮ้ยกล้วยหลุดออกจากปาก โอเค
วันนี้มีออเดอร์นะครับวันนี้โชคลาภโชคหมานนะครับ
เฮ้ยตอเพชรช้าๆหน่อย
ค่อยค่อยค่อยเดินค่อยๆหน่อย ครับเดินไวมากถึงถึงบ้านแล้วเดินไวมากเลยครับ
ให้กล้วยหน่อยให้กล้วยหน่อยตอเพชรเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซเว่นนะครับรายการ
มาคนลมนี่
เรื่อยๆนะครับ
คนจ่อยนะครับคนจ่อย
เอาเก็บเก็บ
เออเป็นไรได้เออ
เอาเพชรบนสูง
โอ้กินมาท่านเบิด
เอาให้เลยให้เลย โอเค
กินกิน
ครับผมโชว์งานนะครับ
ปล่อยปล่อยดิปล่อยหมูดิ
นี่ โอ้โหเดินไวมากเลยครับ
เดินเร็ว
เดินเร็วมากเลยครับ
เออดูงานอ่ะเออ
กินให้มันเบิดก่อนนะ
ดูงานโชว์งานนะครับโอ้โหมี
มีไรสดไหม
คลิป
ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ครับผม เอาเอาเจอเจอเจอใครมาเลย
อ่ะ
เลยลุก
สองคันระหว่างเชือกนี้กับเชือกนี้คุณเลือกเชือกไหน ช้าง
ครับ
เชือกนี้กับเชือกนี้
เลือกเชือกของผมนะครับผมเพราะผมดูดีกว่านะครับ ผมดูครับผม
อนาอนาคตผมไปไกลกว่าใช่ไหม
อะไรก็ผมไปไกลกว่านะครับ
ฮะอนาคตเขาจากตรงนี้ลงมาอย่างนี้
นี่ก็ฝึกการฝึกนะครับจะเข้าบ้านเราแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องฝึกให้เขาเอ่อ คุ้นชินเกี่ยวกับการนั่งนะครับ เราจะให้เอ่อคนตัวเล็กนั่งก่อนนะครับ นี่ครับก็ถึงเวลาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว
ไม่ได้เป็นการทรมานแต่อย่างใด
ครับ ว่าเราเอ่อ ฝึกแต่งตัวด้วยนะครับ วันนี้เราก็เดินไปช่องนู้นช่องนี้บ้างนะครับผ่านหลายช่องนะครับวันนี้
โอ้
ก็ขอฝากด้วยนะครับ ช่องช้างรักทุกช่องนะครับ
รักทุกบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กนะครับ
รักทุกบ้านนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยชาวช้างเราก็ไม่ทอดทิ้งกันนะครับ เอาถึงที่แล้วครับ เอาให้นอนลง
ผมจะนอนทำไมฝึกลงขาเลยเนาะ
นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง
เอานอนลงนอนลง
นอนลงนอน
นอนลงอ่ะ
นอนลงจับไปดินอนลง นอนลงนอนลงดีดิ นอนลงดีดิ นอนลง เดี๋ยวให้ให้ให้นอนก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเราจะให้นอนก่อนนะครับ
จับบ่ได้
เอานอนลงดิ นอนลงดิ นอนดิดิ
นอนลงอ่ะ
นอนดิดิจับไปดินอนลง นอนดิ
นอนดีๆอ่ะ
นอนดิเออนอนดิอ๋อ
เออนอนเลย
จับไปดิแคบอย่าเพิ่งลงให้นอนก่อนฝึกนอนด้วยครับนอนดิ
นอนลง
นอนลง
มันสิบ่มันสิบ่ทิ่มโตลงนอน
จับดินอนลง เอ
โอ้น่ะลงลง
อ เอาเอานอนดิ โอเคครับผมโอเค
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ครับผมจะลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ